ทุกวันคุณสบันมีกิจวัตรที่ต้องทำทุกเช้า อาชีพที่เขาคุ้นเคยมานาน จากเด็กหนุ่มที่จบทางด้านสัตวบาล เคยไปทำงานในฟาร์มเลี้ยงแพะของชาวต่างชาติที่พัทยามาพักใหญ่ แต่เมื่อถึงจุดอิ่มตัว เขาตัดสินใจกลับบ้าน และหันมาเลี้ยงแพะที่เขาถนัด แต่เมื่อจะเลี้ยงเป็นอาชีพ เขาก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เคยสัมผัสมาจะถูกต้องหรือไม่ จึงตัดสินใจเข้าไปเรียนรู้เรื่องการเลี้ยงแพะจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โชคดีที่บ้านเป็นเกษตรกรพื้นที่รอบศูนย์ไป อบรมไปเรียนรู้ในศูนย์มา แล้วก็มาต่อยอดที่ฟาร์มของตัวเอง มันได้ความรู้ตอนที่เราลงมือทำไปเรื่อยๆ ความรู้เรา จากที่เราคิดว่าเราไม่ใช่ความรู้ในที่เมื่อก่อนเรามีครับเราได้เอามาใช้ตอนที่เราทำแล้วเราก็จะมีความรู้ไปพร้อมด้วยครับ
คุณสบันไม่ได้ผลิตน้ำนมแพะเพื่อส่งขายสดเท่านั้น แต่เขายังคิดแปรรูปนมเป็นผลิตภัณฑ์อื่นเพื่อต่อยอดธุรกิจ เริ่มเอาความรู้ที่ได้มาทดลองทำชีสในห้องครัว ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจจริงของคุณสบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนจึงเข้าไปส่งเสริมและสนับสนุนอย่างเต็มที่ในการต่อยอดและพัฒนาอาชีพให้ได้คุณภาพมีมาตรฐานต่อไป
มาพัฒนาสถานที่ผลิตจากที่ผมทำในครัวกับข้าวเนี่ยครับทำชีสด้วยเขาก็มาพัฒนาสถานที่ผลิตให้ ตรงนี้มันก็จะก้าวสำคัญอีกก้าวหนึ่งเลย เรามีสถานที่ผลิตที่มาตรฐานขึ้น มีห้องแปรรูป แล้วก็มาพัฒนาเป็นอีกแนวหนึ่งอีกซีกหนึ่งที่เป็นเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง ผมว่ารายได้จากส่วนนี้ก็มากพอสมควร จากที่เราขายนมดิบทั่วไป
ความขยัน ความอดทน ความมุ่งมั่น ทำให้ธุรกิจแปรรูปน้ำนมแพะของคุณสบันเติบโตและเป็นที่สนใจของหลายคน
การลงมือทำอย่างเดียวเลยครับมันจะได้เอาความรู้มาใช้ ถ้าเราไม่ลงมือทำความรู้ที่เราไปอบรมมาไปเรียนรู้มาก็ไม่ได้ใช้ไม่มีประโยชน์
เช่นเดียวกับคุณอภิรมย์ เด็กหนุ่มที่เคยใช้ชีวิตเป็นมนุษย์เงินเดือน ทำทุกอย่างเพื่อมุ่งหวังชีวิตที่ดีขึ้น แต่ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ เขาตัดสินใจกลับบ้านมาปลูกไผ่ขาย เพราะมั่นใจว่ามันง่ายที่สุดแล้ว แทบไม่ต้องดูแล
พอทำลงไปจริงๆอ่ะมันไม่เหมือนกัน คือดินของเราเป็นดินเสื่อมสภาพทั้งที่ไผ่อ่ะยังไงก็ปลูกขึ้น ก็เลยเริ่มมาปลูกพืชแซมปลูกมะเขือปลูกอะไรพวกนี้ แต่ไม่มีความรู้อีกปลูกไว้ส่งเดชอยากได้คิดอย่างเดียวว่าจะเอาเงิน พอไม่รู้เรื่องโรคไม่รู้เรื่องแมลงอะไรเลย คิดว่าเรารู้ละคิดว่าเราทำได้ แต่ผลสุดท้ายก็คือล้มเหลวหมดเลย
หากย้อนหลังไป 30 ปี พื้นที่บริเวณตำบลเขาหินซ้อนมีสภาพแห้งแล้งดุจทะเลทรายที่เกิดจากการใช้ที่ดินอย่างผิดวิธี ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเป็นเวลานาน ใช้สารเคมีอย่างหนัก จนในที่สุดดินเสื่อมสภาพ ไม่สามารถใช้เพาะปลูกอะไรได้อีกต่อไป เมื่อชาวบ้านได้ถวายที่ดินบริเวณนี้ให้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้พระองค์สร้างเป็นตำหนัก เพราะหวังว่าความเจริญจะได้ตามมา แต่พระองค์ทรงถามชาวบ้านคนนั้นว่า ถ้าไม่สร้างตำหนัก แต่จะสร้างเป็นสถานที่ที่จะศึกษาเกี่ยวกับการเกษตรจะเอาไหม ชาวบ้านคนนั้นตอบว่ายินดี ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงบังเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาที่ดินเสื่อมโทรมให้ได้รับการฟื้นฟู ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดตั้งเป็นศูนย์แรกของประเทศ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพื้นที่ดำเนินการ 1,250 ไร่ เพื่อเป็นสถานที่ศึกษา ทดลอง วิจัย และพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ดินทรายจัดเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งมีรูปแบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว กับประชาชนและเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาหาความรู้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเอง อีกทั้งเป็นสถานที่ที่เป็นตัวอย่างความสำเร็จในด้านเกษตรกรรม และการพัฒนาอาชีพให้แก่เกษตรกรและผู้สนใจ มีหมู่บ้านเป้าหมายในระยะแรกจำนวน 15 หมู่บ้านรอบๆศูนย์ 40 ปีจากการพัฒนาที่ผ่านมา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนได้ปรับปรุงและฟื้นฟู ปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อให้สามารถนำมาใช้ทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืน ควบคู่กับการจัดหาแหล่งน้ำตามแนวพระราชดำริในลักษณะอ่างพวง กระจายไปในพื้นที่ต่างๆ ภายในและภายนอกศูนย์ถึง 10 แห่ง ขณะเดียวกันได้สร้างแหล่งกักเก็บน้ำเพิ่มเติมไว้ใช้ในฤดูแล้งกว่า 1,000 สระกระจายไปทั่วพื้นที่ การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ มีการปลูกป่าและไม้ยืนต้นในบริเวณโครงการและพื้นที่ข้างเคียง เป็นการปรับสภาพแวดล้อมและเพิ่มความชุ่มชื้นให้มากขึ้น สร้างระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยใช้หญ้าแฝก พืชมหัศจรรย์มาศึกษา ทดลอง และส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปปรับใช้เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และช่วยฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม ปัจจุบันได้ศึกษาหาเทคโนโลยีพัฒนาการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ด้วยเทคนิควิธีที่ทันสมัย เน้นวิธีการผสมผสาน เป็นการรักษาสมดุลธรรมชาติและประหยัด เพื่อเป็นตัวอย่างให้เกษตรกรเข้าศึกษาหาความรู้ นำไปปรับใช้กับพื้นที่ของตนเอง คุณอภิรมย์ตัดสินใจเข้าไปศึกษาหาความรู้เรื่องการฟื้นฟูสภาพดินทราย เพื่อพลิกฟื้นผืนดิน พลิกฟื้นชีวิต จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แค่ปีเดียวเขาก็สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงด้วยตาตัวเอง
พอเลิกใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้าหันมาใช้ชีวภาพ ใช้หญ้าคุมโคนตัดหญ้าแฝกคุมโคนรดน้ำเก็บความชื้น แล้วก็ใช้จุลินทรีย์ราดดินก็จะเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเองครับ จากดินทราย แข็งเป็นดินดานเริ่ม เอามือควักได้เลยครับ เริ่มมีกิ้งกือครับที่ช่วยย่อยสลาย นี่ครับมีด้วงพวกนี้ช่วยย่อยสลายครับ อินทรีย์วัตถุกลายเป็นปุ๋ย ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี
เมื่อดินดีขึ้น เขาเริ่มปลูกพืชมากขึ้น ทุกอย่างก็เริ่มได้ผล ยิ่งนานวัน ระบบนิเวศในดินกลับคืนมา สวนของเขาปลูกพืชผสมผสาน ทำบนพื้นฐานพึ่งพาตนเอง ทุกวันนี้ คุณอภิรมย์ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีกินจากสิ่งที่ปลูกในสวน มีรายได้ทุกวันจากผลผลิตที่ได้มาจากดินที่อุดมสมบูรณ์ จากความล้มเหลวและเป็นหนี้สินครั้งทำร้านอาหาร ทำให้คุณน้ำผึ้งและสามีตัดสินใจกลับบ้านเพื่อหวังเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณน้ำผึ้งได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องการทำการเกษตรตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเพิ่มโอกาสในพื้นที่เล็กๆของเธอเองในการประกอบอาชีพ สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง และมีกินมีใช้ในครัวเรือนได้ตลอดทั้งปี จากที่วันหนึ่งวันหนึ่งมีแต่เงินออก เปลี่ยนเป็นวันหนึ่งวันหนึ่งมีแต่เงินเข้า จากพืชผักหลายชนิดและไก่ไข่ที่เธอเลี้ยง
มันเป็นจริง มันสามารถที่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับไร่กับสวนกับผักของเราได้จริงๆ
คุณน้ำผึ้งมีความโชคดีที่ได้เข้ามารับการอบรม และได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกด้านตามความชอบของตนเอง
จากที่เราไม่รู้ว่า ถ้ามีหนอนเราก็จะไปซื้อยาที่ตลาด ถ้ามีหญ้าเราก็ไปซื้อยาที่ตลาด จากต้นไม้ไม่งามเราก็ไปซื้อยาบำรุงจากตลาด แต่เราเข้าไปเรียนรู้ปุ๊บในหลวงสอนให้เราเอาธรรมชาติมาช่วยธรรมชาติ เราไม่ต้องใช้เงินไปแลกมา เราสามารถเอาของธรรมชาติเราเอามาหมัก แล้วเอามาใช้ในสวนของเราเองได้ โดยที่ว่าเราไม่ต้องมาใช้ต้นทุนสักบาทหนึ่ง
ปัจจุบันคุณน้ำพึ่งได้รวมตัวกับชาวบ้านในละแวกบ้านเดียวกัน ปลูกพืชผักที่ตลาดต้องการมากมายหลายชนิด ทุกคนมีความสุขกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตพืชผักปลอดสารพิษจากสวนของตัวเอง ส่งตลาดขายมีรายได้กันทุกวัน ผักสดๆปลอดสารพิษกลายเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมาก ทุกวันจันทร์จะมีพ่อค้ามาซื้อผลผลิตจากการรวมกลุ่มของคุณน้ำพึ่ง วันนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริเดินทางมาเยี่ยมเยียนศูนย์เรียนรู้แปรรูปสินค้าเกษตรของชาวบ้านบ้านหัวกระพี ชาวบ้านกลุ่มนี้ปลูกพืชผักผลไม้พื้นบ้านเพื่อการแปรรูปเป็นสินค้าหลากหลายชนิด กลุ่มแปรรูปแห่งนี้ได้รับการส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มเพื่อการพัฒนาอาชีพต่อยอดการผลิตแปรรูปจัดจำหน่ายและเพิ่มมูลค่าผลผลิต
ผลไม้พื้นบ้านมีบะดันตะลิงปิงมะม่วงหาวมะนาวโหมะขามมะม่วงแล้วก็ผลไม้เปรี้ยวๆมะเฟืองก็ได้หลายอย่างก็ที่เป็นผลไม้พื้นบ้านเอามาทำหมดแล้วจะมีไส้มะม่วงกวนแต่วันนี้เราไม่ได้ทำ
จากอาชีพวิทยากรสอนตัดเย็บเสื้อผ้าของกศน.และศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัด คุณเครือวันมองเห็นช่องว่างอะไรบางอย่างสำหรับคนที่ไม่มีงานทำ นอกจากทำให้ตัวเองมีชีวิตที่มั่นคงแล้ว คุณเครือวันยังนึกถึงคนอื่นที่หวังให้พวกเขามีรายได้และมีอาชีพเพิ่มขึ้น
เขาอยากมีงานทำแต่ว่าตอนนั้นเราเป็นแต่พวกตัดเย็บมันไม่เหมาะกับทุกวัยเลยคิดว่าน่าจะมีการแปรรูปผลไม้พื้นบ้านนี่แหละที่ร่วงหล่นโดยที่ว่าไม่ได้เก็บไปขายเกิดประโยชน์เลย
เธอตัดสินใจชักชวนชาวบ้าน 50 คน เข้าไปเรียนรู้ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ก็เลยมาลองทำดูค่ะลองทำผลไม้อีกหลายๆอย่างแต่เราก็เข้าไปปรึกษาทางเจ้าหน้าที่เขาหินซ้อนตลอดว่าเราทำแบบนี้แบบนี้ แล้วเราจะต้องทำยังไงเพิ่มเติมอีกเขาก็ให้ความแนะนำเรามาตลอดก็เลยมาแปรรูปเป็นผลไม้
ทุกวันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมิตรสัมพันธ์ สามารถผลิตสินค้าจากวัตถุดิบในท้องถิ่นได้อย่างหลากหลาย สามารถส่งขายทำรายได้ให้สมาชิกกลุ่มได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ ที่สำคัญนอกจากรายได้กลุ่มยังมีความเข้มแข็งและความสามัคคีกันอีกด้วย เพราะความมุ่งมั่นทุ่มเทไม่ยอมแพ้ต้องการเอาชนะใจตัวเอง ในที่สุดคุณธงชาติก็สามารถทะลุขีดจำกัดของตัวเองได้ เมื่อเขาสามารถเพาะเห็ดหลินจือได้ด้วยวิธีที่เขาทดลองเองจนประสบผลสำเร็จ เพราะที่ดินจำกัดทำเกษตรอย่างอื่นไม่ได้ เขาจึงตัดสินใจไปเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนในทุกขั้นตอนทำให้ปัจจุบันสามารถเพาะเห็ดได้หลายชนิด รวมถึงถั่งเช่า เห็ดราคาแพงที่ว่ากันว่าเพาะเลี้ยงยากที่สุด ศูนย์ได้เข้ามาสนับสนุนห้องอุปกรณ์การผลิตและห้องปลอดเชื้อ ทำให้คุณธงชาติสามารถผลิตเห็ดถั่งเช่าได้เป็นจำนวนมาก จากความขยันขันแข็งและมุ่มานะทำให้คุณธงชาติมีรายได้จากถั่งเช่าแปรรูปหลายหมื่นบาทในแต่ละเดือนทำให้ชีวิตดีขึ้นและพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ให้กับผู้อื่นที่มีความสนใจอีกด้วย
จะต้องกล้าที่จะเดินต่อไป ทุกอย่างเราต้องกล้าถ้าเรานิ่งอยู่กับที่คือจบ คนอื่นแซงเราเนี่ยเราต้องกล้าที่จะต่อความคิดของเราให้เพิ่มขึ้น มีอะไรที่เราไปศึกษาดูงานที่เราเห็นสิ่งไหนที่เราจะทำได้เราก็ต้องกลับมาทำ
ปัจจุบัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริดำเนินการพัฒนาและต่อยอดจากผลสำเร็จที่โดดเด่นออกสู่วงกว้างมากขึ้น ทั้งเรื่องของการจัดการยางพาราที่เหมาะสม การเพาะเลี้ยงเห็ดเศรษฐกิจครบวงจร การเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังในภาวะเพลี้ยแป้งระบาด การผลิตและการใช้ประโยชน์จากปุ๋ยหมัก การเลี้ยงไก่ไข่เขาหินซ้อน การเลี้ยงเป็ดไข่ปากน้ำ และการปลูกมะนาวนอกฤดู และกิจกรรมทางการเกษตรอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก ที่ล้วนมาจากการศึกษา วิจัย และพัฒนา จนมั่นใจแล้วว่าดีที่สุดเพื่อถ่ายทอดและขยายผลสู่ประชาชนต่อไป
รากยะนางนี่ เอาไปต้มน้ำดื่มสำหรับคนที่เป็น
สิ่งที่เกษตรกรได้รับจากการเข้าไปเรียนรู้ภายในศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไม่ใช่แค่ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรเท่านั้น แต่พวกเขาได้ความคิดวิธีการที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานหลักการและแนวทางให้ประชาชนทำให้ทุกคนที่ได้เข้ามาในพื้นที่ศูนย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุด มีคุณค่าต่อชีวิตและความรู้สึกประทับใจและอบอุ่น หาไม่ได้จากที่ใด
ในหลวงสอนให้เพียงพอให้อยู่แบบ พอเพียงให้อยู่แบบ พึ่งตัวเองก่อนที่จะไปพึ่งคนอื่น
จากที่เรามองแค่เป็นเชิงธุรกิจเราไปได้ไปเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ มองอีกหลายหลายแง่มุมที่เราไม่เคยมองเห็น
ทำทุกอย่างที่ว่าเรากินทุกอย่างที่เราทำแล้วเผื่อแผ่ชาวบ้าน พี่น้องชาวบ้านมีอะไรขาดเหลือมาหาเราแบ่งพึ่งพาอาศัยกัน
ตอนนี้ผมว่าทุกคนไปมีความสุขกับอดีตที่ผ่านมาที่ทุกคนมองข้าม มองไปที่ความเจริญนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกคนกลับมามองสิ่งที่ในหลวงทำอย่างเงี้ยมันใช่
วันที่พระองค์ท่านเสด็จ ทรงงานแรกๆน่ะคือแห้งแล้งไปหมดกับวันนี้ที่มันเขียวชอุ่มเนี่ยมองภาพกันฟ้ากับเหวเลย ทำไมพระองค์ท่านมีวิสัยทัศน์อะไรขนาดนั้นคนอื่นอาจจะมองว่าไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่าสำหรับการลงทุน แต่พระองค์ท่านกลับมองว่า ขาดทุนคือกำไร
ขาดทุนคือกำไร คือหลักการปฏิบัติงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริยึดถือมาโดยตลอด เพราะเป้าหมายของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามแนวทางของพระองค์ คือส่งเสริมอาชีพทางการเกษตร ด้วยการให้ความรู้คู่คุณธรรมกับเกษตรกรทุกคน สร้างผู้นำและตัวอย่างความสำเร็จในชุมชน สร้างภูมิคุ้มกันด้านผลผลิตเพื่อให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียงและเกิดความสุขอย่างยั่งยืน